เจ็ดวันฉันนั่งนับ อาทิตย์ลับ เริ่มสีแดง วันจันทร์นั้นเปลี่ยนแปลง เป็นสีเหลืองเหลื่อมงามตา วันอังคาร สีชมพู ช่างงามหรู ดูทีท่า วันพุธ สุดโสภา เขียวขจี สีสดใส วันพฤหัสสบดี ประสานสี แสดวิไล วันศุกร์ ฟ้าอำไพ เสาสีม่วง เด่นดวงเอ่ย สวัสดีค่ะ เด็กๆค่ะ ก็กลับมาพบกับคุณครูแต้วนะคะ ในห้องเรียนออนไลน์ของเรานะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนหน่วยที่ สิบแปด นะคะ คืนวันที่แปรเปลี่ยนนะคะ เรื่องที่สอง หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวัน อ่า หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันนะคะ อ่ะ นะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันใช่ไหมคะ อ่า แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าเจ็ดวันมีวันอะไรบ้าง อ่า มาดูวันที่หนึ่งเลยค่ะ วันที่หนึ่งนะคะ วันอาทิตย์ สีอะไรคะ สีแดงนะคะ อ่า ให้เด็กๆออกเสียงวันอาทิตย์ตามครูแต้วนะคะ Sunday Sunday อ่า Sunday อ่า ต่อไปนะคะ วันที่สอง วันที่สอง วันอะไรคะเด็กๆ วันจันทร์ วันจันทร์ภาษาอังกฤษออกเสียงว่าอย่างไรคะ อ่า วันจันทร์ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า Monday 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 สีอะไรคะ สีเหลืองนะคะ ต่อไปค่ะ วันที่สามนะคะ สาม วันอะไรคะ วันอังคาร วันอังคารภาษาอังกฤษออกเสียงว่าอย่างไรคะ Tuesday Tuesday อ่ะ สีอะไรคะเด็กๆ สีชมพู ต่อไปค่ะ วันที่สี่ วันที่สี่ วันพุธ วันพุธสีอะไรคะเด็กๆ สีเขียวใช่ไหมคะ อ่า ออกเสียงภาษาอังกฤษตามครูแต้วค่ะ Wednesday Wednesday สีเขียวนะคะ ต่อไปวันที่ห้า วันที่ห้า วันอะไรคะ วันพฤหัสบดี ภาษาอังกฤษออกเสียงตามนะคะ Thursday Thursday สีแสดนั่นเองนะคะ ต่อไปวันที่หก วันที่หก วันอะไรคะ วันศุกร์ วันศุกร์ ภาษาอังกฤษออกเสียงว่าอย่างไรคะ อ่า ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า Friday Friday สีอะไรคะ สีฟ้านั่นเอง ต่อไปวันสุดท้ายค่ะ วันที่เจ็ด วันที่เจ็ด วันเสาร์ วันเสาร์ภาษาอังกฤษออกเสียงว่าอย่างไรคะ ออกตามครูแต้วนะคะ Saturday Saturday สีอะไรคะ สีม่วงนั่นเองอ่าเด็กๆเรียนรู้วันทั้งเจ็ดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำใบงานพร้อมๆกันนะคะอ่าให้เด็กๆหยิบหนังสือชุดบันทึกร่องรอยหน้าที่ยี่สิบเจ็ดนะคะอ่าเด็กๆเปิดเลยค่ะ เปิดแล้วพร้อมทำไปกับคุณครูแต้วเลยนะคะอ่าเขาให้เด็กๆเขียนลำดับวันนะคะ ที่คุณครูแต้วนำเด็กๆทำไปแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ไม่ยากเลยอ่าวันเสาร์วันเสาร์ลำดับที่เท่าไหร่คะ วันเสาร์ลำดับที่เท่าไหร่เอ่ยอ่าวันเสาร์คือลำดับที่เจ็ดนั่นเอง ให้เด็กๆเขียนเลขเจ็ดลงไปเลยนะคะ ต่อไปวันพุธอ่าขอโทษนะคะ ต่อไปวันจันทร์ วันจันทร์ลำดับที่เท่าไหร่คะ ลำดับที่สองเด็กๆก็เขียนเลขสองลงไปเลยนะคะทำไปพร้อมกับคุณครูเลยนะลูกอ่าต่อไปวันพุธ วันพุธลำดับที่เท่าไหร่คะอ่าลำดับที่สี่ก็ให้เด็กๆเขียนเลขสี่ลงไปเลยค่ะ ต่อไปวันพฤหัส วันพฤหัสลำดับที่เท่าไหร่คะ ลำดับที่ห้านะคะ ก็ให้เด็กๆเขียนเลขห้าเติมลงไปเลยค่ะ ต่อไปวันศุกร์ วันศุกร์ลำดับที่เท่าไหร่คะลูก วันศุกร์ลำดับที่หกให้เด็กๆเขียนเลขหกลงไป ต่อไป วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ลำดับที่เท่าไหร่คะอ่าวันอาทิตย์ลำดับที่หนึ่งเด็กๆก็เขียนเลขหนึ่งลงไปเลยนะคะอ่ะสุดท้าย สุดท้ายวันอะไรคะ วันอังคารลำดับที่เท่าไหร่คะลูก ลำดับที่สามก็เขียนเลขสามลงไปอ่าจากนั้นให้เด็กๆจับคู่สีนะคะ แล้วก็โยงสีที่เหมือนกันนะคะอ่าตัวอย่างของครูแต้วนะคะ วันเสาร์สีอะไรคะ สีม่วงนะคะ ก็ให้เด็กโยงจับคู่มาหาสีม่วงที่อยู่ตรงข้ามนะคะอ่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะอ่าต่อไปให้เด็กๆทำต่อเลยนะคะ ต่อไปนะคะ หนังสือให้เด็กหยิบหนังสือ ชุดส่งเสริมทักษะนะคะ หน้าที่ยี่สิบห้าอันนี้คือให้เด็กๆมาลบเลขจำนวนสองหลักสองหลักมีหลักอะไรคะ หลักที่หนึ่งหลักอะไรคะอ่าหลักหน่วยเราจะลบจากด้านหลังนะคะ คือหลักหน่วยนะคะ ไปหาหลักสิบนะคะอ่าเด็กๆลองดูสิคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ วันอาทิตย์สีแดงใช่ไหมคะอ่าเลขหก หกลบห้าเหลือเท่าไหร่คะลูกอ่าเด็กๆนำนิ้วมือของตัวเองขึ้นมาหกนิ้วเลยค่ะอ่านับครบหรือยังคะหกนิ้ว เราจะลบห้าใช่ไหมคะ ก็ให้เด็กหักออกไปห้านิ้วอ่าหักไปออกไปพร้อมครูแต้วนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้
1 27เหลือเท่าไหร่คะ เหลือกี่นิ้วคะอ่าเหลือหนึ่งนิ้วก็ให้เด็กเติมเลขหนึ่งลงไปเลยอ่าต่อไปเราจะไปทำหลักสิบ หลักสิบนะคะเจ็ดลบสามเหลือเท่าไหร่คะเด็กๆลองคิดสิเอ่ย เจ็ดลบสาม อ่ามีเงินอยู่เจ็ดบาทซื้อขนมไปสามบาทเราจะเหลือเท่าไหร่คะ อ่าเราเหลือสี่บาทนั่นเองอ่าข้อนี้จะได้คำตอบเท่าไหร่คะ ข้อนี้ได้คำตอบสี่สิบเอ็ดนั่นเองนะคะต่อไปเดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างอีกหนึ่งข้อนะคะอ่าสีชมพู แปด ลบห้าเหลือเท่าไหร่คะเด็กๆอ่าเด็กๆชูนิ้วมือตัวเองมาแปดนิ้วเลยค่ะแล้วหักออกไปห้านิ้วเราจะเหลือเท่าไหร่คะ เหลือเท่าไหร่คะสามนั่นเองไม่ยากเลยใช่ไหมคะอ่าเราไปดูหลักสิบหลักสิบของเรานะคะเจ็ดลบสี่เหลือเท่าไหร่คะ เหลือเท่าไหร่เอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกอ่าไม่ยากใช่ไหมคะเหลือสามนั่นเองข้อนี้ได้คำตอบเท่าไหร่คะลูก อ่าข้อนี้ได้คำตอบสามสิบสามยากไหมคะอ่าเหลืออีกสองข้อนะคะคุณครูให้เด็กๆลองไปฝึกลบเลขนะคะอ่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากกิจกรรมไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าสัปดาห์หน้าเดี๋ยวคุณครูจะนำกิจกรรมดีๆมาพาเด็กๆทำเพิ่มเติมนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย